แต่เวลาเรารู้อะไรก็ต้องรู้จริง ต้องรักมันจริงเราจะทำให้เราจะทำได้ดีนะครับ นะครับยังติดตามอาจารย์ขอบคุณมากครับคุณเจริญครับผมคุณสมพรชัยนะอาจารย์ ที่ใช้มาเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับ ดังนั้น บางคนก็เป็นยูทูบเบอร์เพื่อ เพื่อแก้แก้เพื่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นงานอดิเรก บางคนก็ใช้ยูทูบเบอร์เป็นงานหลัก ตอนนี้ผมก็ปรับตัวมาเป็นจะใช้พยายามจะใช้ยูทูบเบอร์เป็นงานหลัก นะ แต่มันมามันมาอยู่ในช่วงไม่ peak <laughs> มันอยู่ในช่วงไม่ peak นะ อย่างที่ลุงลุง อย่างที่ลุงก็ห่วงยูทูบเบอร์นั่นแหละครับ ลุงก็ช่วยพวกเราไม่ได้ เพราะลุงไม่มีหน้าที่ที่มาช่วยพวกเรา เพราะว่าพวกเราทำเรื่องเกี่ยวกับลุง แล้วลุงก็ทำอะไรไม่ได้นะครับลุงก็อยู่ของม่อแม่ของลุง ดังนั้นลุงก็อยากให้พวกเราใครทำถนัดอะไรก็ไปทำ ใคร เก่งอะไรก็ไปทำได้เลยครับไม่ต้องรอ รอเรื่องลุงป้าหรอกเพราะว่าเรื่องลุงป้ามันก็ซาไป ด้วยเหตุผลหลายอย่าง นะครับ ดังนั้นลุงก็เตือนพวกเราแล้วนะครับว่ายูทูบเบอร์ ถ้าเอาไว้เพื่อคุยกันเฉยๆก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้าจะจะเอาเพื่อเลี้ยงครอบครัวเนี่ย ต่อไปมันมันไม่สามารถทำได้ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกช่องนะนั่นแหละครับขอบคุณมากครับช่องเล็กช่องใหญ่นะครับอย่าดูแต่ช่องใหญ่นะดูช่องเล็กบ้างนะครับ ตอนนี้ช่องผมก็เป็นช่องเล็กแล้วนะครับก็ก็ขอบคุณมากนะ ก็ดูสิครับผมพูดมา มีคนดูเจ็ดสิบแปดคน นะครับ ถ้าถูกหวยก็คงไม่ก็คงหยุดทำ YouTube นะ <laughs> นะ ถ้าถูกถ้าถูกหวยใหญ่ๆก็คงหยุดทำ YouTube นะ จนกว่าจะมีเรื่องราวลุงป้าก็ค่อยมาวิเคราะห์มาอะไรอยู่นะครับเพราะตอนนี้ไม่มีเรื่องให้วิเคราะห์ ตอนนี้เองก็มีเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ นะครับ ก็รอให้ เรื่องต่างๆมันก็ค่อยเข้าที่เข้าทางมันนะครับเข้าที่เข้าทางมัน ส่วนเรื่อง อ่า ตอนนี้มันมีมันมีที่ ทำให้คนเกลียดกันเลยเนี่ยไม่ชอบกันเลยเนี่ยก็คือ อ่าฝั่ง ฝั่งเราก็คือ ถูกยกมาเป็นปัญหาคือน้องนาที แล้วก็ ไหล ถ้าถ้าฝั่งนี้นะคือนาที นาทีถูกโกรธเพราะไหล นะครับ ส่วนไหลกับ พี่ส่วนไหลกับ ส่วนไหลกับป้าแตนเนี่ย ผมว่าช่วงนี้ไม่มีใครอยากแตะแล้วล่ะ นะครับ ทีนี้ก็น้องนาทีน้องนาทีก็คือ อ่ามันทำให้ เร่งเร่ง มันเร่งเร่งความ ความไม่สบายใจขึ้น นะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมว่าผู้เกี่ยวข้องรู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแล้วตอนนี้น้องนาทีเขาก็จะทำในเรื่องของเขานะครับเรื่อง เอ่อ ไป เยี่ยมลูกเยี่ยมอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะคนไม่ชอบเขาก็ไม่เข้าไปดู คนเข้าไปดูแสดงว่าเขาชอบแล้วก็ให้กำลังใจ ดังนั้นคุณอย่าไปโกรธใครโกรธเขานะครับ น้องนาทีทำอะไรก็ทำไปครับเขาทำวันละสี่สิบวิดีโอก็ช่างเขาเพราะเขาทำเรื่องของเขา แค่นั้นเอง อย่าไปรำคาญเขานะครับเขาทำเรื่องของเขาหรือเขาไปทำเรื่องคนอื่น ขออย่าให้เป็นแม่เด็ก แล้วก็ไม่เอาเรื่องลุงป้าไปเกี่ยว นะครับ ดังนั้นน้องนาทีเขาจะทำอะไรก็ช่างเขา คนไม่ชอบ ก็อย่าไปดูเขา เออแค่นั้นเองครับจะได้อยู่ใครอยู่มัน นะไม่ต้องไปโกรธเขาส่วนหมักไหลมันจะทำอะไรมันจะด่าใครมันเป็นเรื่องของหมักไหล เรา บางครั้งคนเราไม่ มีความทุกข์ในใจของตัวเองเพราะว่าชอบไปจัดการคนอื่น ชอบไปคิดแทนคนอื่นนะครับเราก็มาอยู่ของเราเอง ก็ปล่อยของเราน้องนาทีเขาก็จะอยู่ของเขา ทำเรื่องของเขาเราถ้าใครไม่ชอบเขาก็อย่าไปพูดไปทักไปทายเขา อ่านะครับ มันเป็นความคิดบางอย่างเป็นความคิดส่วนตัวบางอย่างมันเป็นความคิดส่วนตัว นะครับเพียงแต่สถานการณ์มันล่อแหลม นะครับสถานการณ์มันล่อแหลมนะครับ ส่วนบางไหลเขาก็อยู่ของหมักไหลไป นะครับไม่มีใครว่าลุงก็ไม่ว่า ที่ป้าแตนก็ไม่ว่าที่เขามาขายของ นะครับเขามาขายของ นะฮะ เราจะไปไล่เขาเฮ้ยมึงอย่ามาขายของไม่ได้ดังนั้นก็ให้เราแบ่งแบ่งโซนคนอย่างนี้ไว้ นะครับ มันก็เหลือแค่นี้แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งที่มีเรื่องกัน ฝั่งนู้นเนี่ย เขาจะมีอารมณ์ค้างเขาจะว่ากันยังไงก็ว่ากันไป ถ้าคุณไม่ชอบฝั่งนู้นก็ไม่ต้องไปดูฝั่งนู้นถ้าคุณไม่ชอบฝั่งฝั่งเราก็ไม่ต้องมาดูฝั่งเรา ส่วนใครจะ ตกค้างกันยังไงก็มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วล่ะ นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้กดติดตามคนเหล่านั้นแต่ถ้าผมเห็น อะไรมาผมก็ต้องว่านะครับ ต่อไปเราก็จะอยู่แบบนี้ เมื่ออยู่แบบนี้แล้วเราจะทำยังไงอ่ะถ้าผมจะมาพูดเช้าพูดเย็น มันก็ไม่มีเรื่องน่าสนใจแล้ว ครับเพราะพูดไปคนก็ดูน้อยแล้วนะครับ ดังนั้นเรามาเรามาอยู่ตรงนี้เพราะว่าเรา ยังรักษาความเป็น ความเป็นลุงป้าอยู่นะครับ ความเป็นลุงป้าอยู่ นะฮะ สวัสดีครับพี่แสงครับเนี่ยนะสวัสดีครับพี่แสงนะฝากพี่แสงเนี่ยนะครับ ช่องเล็กช่องช่องน้อยก็ช่วยกันดูนะครับอาจารย์ FCTP เที่ยวเลาะรอบซอย เพิ่มคอมเมนต์นะฮะ นะครับ บอกว่าพา เอฟ ซี พาเที่ยวเลาะรอบซอย พา เอฟ ซี เที่ยวเลาะ รอบซอยนะฮะ นะฮะ คุณออตคุณออตครับสวัสดีครับผมนะฮะ ทักทายมาได้ฮะทักทายมาได้นะครับ พูดคุยอะไรได้นะครับนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มาเป็นกำลังใจคุณสมพรชัยคุณสกลคุณอ้อนะครับคุณจรินทิพย์คุณสุชดานะครับคุณรุ่งนภาคุณสุนีคุณประสงค์นะครับขอบคุณมากครับ ต่อไปก็คือกำลังใจเนี่ยแหละครับคุณอำนวยครับนะฮะคุณอำนวยนะฮะ ซึ่งวันที่ยี่สิบเก้าผมต้องไปนะครับ แม้จะ เกิดปัญหาอยู่ทุกวันนี้ ถ้าคนไม่รัก น้องนาที ผมก็ไม่ได้เกลียดน้องนาที ถ้าผมไปในการทำบุญก็ต้องแยกแยะ ผมก็ได้รับปากแล้วก็ได้ช่วยสนับสนุนนะครับ แล้วก็ได้ช่วยโปรนะครับนะครับ แล้วก็จะไปใช้แรงใช้แรงของผมนะครับในการช่วยเพราะว่าเขาช่วยเด็ก เอารถผมไปไปขนของ นะครับ ก็ ก็ไม่น่าจะมีคน มามากดมาเกลียดกันเนาะ คงไม่โกรธเกลียดใช่ไหมนะครับ นาทีเป็นน้องนะครับผมก็จะแยกแยะนะครับ นาทีกับลุงไม่ถูกกัน ผมก็จะแยกแยะ นะครับ มันเป็นเรื่องส่วนตัวนาทีกับลุง ด้วยเหตุผลคนไหนอะไรแต่เราไม่รู้ แต่ ดังนั้นตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนก็พยายามคิดลึกๆสติให้ลึกๆนะครับ นะครับ อะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นประโยชน์ต่อลุงป้าเราสนับสนุนครับอะไรเป็นประโยชน์ต่อลุงป้าเราสนับสนุน ถ้าน้องนาที ทำลายลุงป้าทำลายบริษัทลุงป้าไม่ ไม่อะไรลุงป้าเราก็ไม่สนับสนุนน้องนาที แต่น้องทีเขาสนับสนุนการขาย ทำให้ลุงป้าบริษัทลุงป้ามิได้ประโยชน์ในเรื่องนี้กิจกรรมนี้เราก็ช่วย เราก็แยกแยะนะครับ ต่อไปเราก็แยกแยะให้ดีนะไม่ต้องไป อะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามก็ติดตามเรื่องของลุงป้าในการทำ ผ้าป่าสามัคคี ที่โรงเรียนกุเรือคำนะฮะ พอวันที่ยี่สิบเก้าก็ไปที่โรงเรียนการครับ ก็ ผมว่า คนที่ดูผมอยู่ รักน้องนาทีก็เยอะ คนที่เคยดูผมอยู่ไม่ชอบน้องนาทีก็ก็มี <laughs> ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องปัจเจกบุคคลนะครับเราไม่สามารถที่จะไปคิดแทนคนอื่นได้และใครใครก็ไม่สามารถคิดแทนเราได้ นะครับเราก็ อาจารย์บเลค่าลุงป้าแตนแยกแยะได้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะ ดังนั้น ผมก็จะใช้ความเป็นผมไป อ่า ไปละลายพฤติกรรมเด็กให้เด็กพูด มุกอะไรก็จะไปเล่นให้เด็กหัวเราะสนุกสนาน <laughs> นะเออ ได้ห่างหายจากเด็กมานานก็จะไป ดูซิว่าเด็กเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับ อาจจะน้ำตาไหลก็ได้ ผมเซนซิทีฟในเรื่องนี้มีเยอะนะ คือผมเคย ไปเห็นเด็กพิการ แล้วยังมีเด็กพิการซ้ำซ้อน ทั้งปัญหาทางสมองทั้ง ทั้งเป็นซินโดรมทั้ง อะไรผสมกันหมดเลย เอาเป็นว่ากรรมในชาตินี้ให้เขามาอย่างสะสม แต่ความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน เราจะไม่โกรธไม่อ่าเราจะไม่ รังเกียจ ในความเป็นร่างกายของเขา เขาอยู่เพื่อจะให้หมด กรรมที่เป็นมนุษย์ครั้งนี้ เขาไม่ฆ่าตัวเองตาย เขาจะมีความสุขเท่าที่ร่างกายเขาจะมี เท่าที่เขาจะมีลมหายใจในในโลกนี้ นะครับ ก็เหมือนพวกเรา แม้จะคิดว่าอวัยวะครบสามสิบสองแล้วอย่าคิดว่า ฉันเก่งฉันเลิศฉันดี ฉันเด่น ฉันดีกว่าคนนั้นคนนี้ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ต่างกันหรอกพวกเราก็ไม่ได้เหมือนไม่ต่างกับเด็กพิการซ้ำซ้อนหรอก นะครับ โอกาสมีแล้วก็ให้ แยกแยะได้นะครับ ไปเห็นบางที ความคิดเรามันมันปะทะเลย เฮ้ยเราขนาดนี้ดูสิเขายังมีความสุขยิ้มแย้มที่จะอยู่ในอยู่บนโลกนี้ได้ เขายังจะอยู่บนโลกนี้ได้ เขาพิการพิการสมอง พิการทางร่างกายเยอะแยะบางคนพิการสามสี่อัน สี่เรื่อง ครับนะฮะ ดังนั้นเรื่องนี้เองเราเชื่อว่า เราเกิดมาแล้วอย่า อย่าคิดว่าเราดีเราเด่นเราต้อง อย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปควบคุมคนอย่าไปคิดแทนคนอื่น อย่าไปคิดอาฆาตแค้นพยาบาทคนอื่น หรือทำแบบนี้แล้วมันได้ยอดวิว อยู่เฉยๆแล้วไม่มีคนดู รู้ฮะอยู่เฉยๆไม่มีคนดูนะฮะ แต่จะทำคอนเทนต์ที่มันทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทกันเลยครับ นะฮะ หลังจากนี้จุดจุดหยุดมันจะอยู่ตรงไหนนะจุดหยุดมันอยู่ตรงไหน นะครับจุดหยุดมันจะอยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะฮะ อยู่ที่สติปัญญาของแต่ละคนนะคุณมาริซ้อนครับให้กำลังใจอาจารย์แล้วก็ ให้กำลังใจทั้งสองและอาจารย์ ทุกๆคนนะครับ และทุกๆคนเนาะคุณพิมพรนะฮะคุณวนิดานะครับ นะครับ วันนี้ใส่เสื้อสวย <laughs> ผม ผมจะหาเสื้ออยู่นะครับ พอดีแฟนเขาบอกพี่เนี่ยอะเสื้อผมจะใส่ไปงานพรุ่งนี้ตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปนะผมจะไปอยู่ในงานแต่งของน้อง ครูคนหนึ่ง ก็คือเขาเพิ่งสละโสดนะครับ น้องผู้หญิงอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วเพิ่งสละโสด <laughs> นะฮะ เออนะฮะ ถ้ามีคำถามก็เอ้ย แกจะแต่งทำไมตอนนี้ น่าจะสละโสดกันไปเลย อ๋อจะจะได้มีเพื่อนจะได้มีเพื่อนพาเข้าห้องน้ำห้องท่าเพื่อพาขึ้นบันได ในโอกาสต่อไป ไม่ได้แต่งเพื่ออะไรนะ แต่งเพื่อเออต้องดูดีๆนะดูดีๆนะพอดี น้องเขา เข้าขั้นเป็นเศรษฐีนี่ นะ เข้าขั้นเป็นเศรษฐีนะฮะ รวยจนไม่รู้เรื่อง คนที่มาแต่งเขาก็ เป็นพันตำรวจโท แล้วก็มีลูกติดมีลูกติด มี คือ ผมไม่รู้ว่า เมียเมียเสียมานานหรือยังแต่ แต่เขาไม่เปิดเผยเลยนะ ทุกคนที่ทำงานก็งงอ่ะ อยู่ๆมาบอกว่าจะแต่งงานอ่ะ ทุกคนฮะ จริงเหรอแล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ในอะไรเขาไม่เคยลงเรื่องแฟนเขาเลยไม่เคยลงเลยนะ เฮ้ยโกหกหรือเปล่าวะ พอส่งมาอ้าวจริงๆ จริงๆ เออตลกดีนะไม่เคยแสดงออกว่ามีแฟนอะ ตรงแซวกันเวลา เวลาอวยพรปีใหม่อ่ะอวยพรอะไรก็แล้วแต่ว่าเออขอให้ ได้แต่งงานไวๆเด้อในปีนี้ประมาณนี้ <laughs> แซวไปเรื่อยๆเอามีนะ ก็ถามเอ้าเพิ่งรู้อ่ะทำไมอ่ะเพิ่งรู้สองสามวันก็แต่งเลยเหรอ <laughs> บอกว่าอ๋อคุยกันมามานานแล้ว เขา ไม่มีเมียมานานแล้ว เขามีลูกหนึ่งคน แล้วก็ไม่ละลาบละล้วงนะเออนะครับเพราะว่าสมัยนี้ จะคุยมานานหรือจะเพิ่งคุยกันนะถ้า ขอให้เจอคนจริงใจ ขอให้เจอคนที่รักนะฮะ ตอนนี้เราก็ พรุ่งนี้ก็เลยต้องไป พรุ่งนี้ก็เลยต้องไปนะฮะ เขาก็มา ส่งเมลมาเรื่อยๆพี่อย่าลืมนะอย่าลืมนะพี่อย่าลืมนะ เพราะเขาไม่เห็นผมมาหนึ่งเทอมแล้วที่ผมออกมา ทุกคนก็อยากเห็นผมนะฮะ จน น้องคนหนึ่งว่าอาจารย์นะผมจะไปรับนะผมจะไปรับไปไหมไปไหม ก็จะไปเก้าโมง ไปเขาเห็นกันมาตอนเช้าเก้าโมงรดน้ำ เอ่อเก้าโมง อะไรเก้าโมงแห่ขันหมาก สิบโมงรดน้ำ สิบเอ็ดโมงเขาก็กินเลี้ยงนะครับ ยาวนะฮะ อาจจะถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตให้ดูเนาะนะครับ แอบซุ่มใช่ครับ คือทุกคนงงอ่ะตั้งแต่เพื่อนเขาก็ยังงง เอ่อตอน ไปเขาไลฟ์กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเขา เขาไลฟ์ไลฟ์ ไอเขาถ่ายแบบเห็นหน้ากันบอก พี่เฮ้ยรุ่มให้ ให้พี่เขาดูสิ ผมเชื่อพี่เขาช็อกอะไรมันจะเล่นอะไรช็อกช็อก อันนี้ก็ไม่อยากบอกเฮ้ยพี่อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะเพิ่งรู้สองคนเนี่ยพี่คนเดียวที่รู้ <laughs> อะไรมันมันจะแต่งงานกันนะเนี่ยเฮ้ยมันเรื่องแต่งงานมึงจะปิดกันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ปิดปิดกันจนวันแต่งอ่ะ เออ ผมก็อยากสัมภาษณ์มึงรู้กันมายังไงคุมถุงชนใช่ไหมเออมันรู้กันมายังไงอ่ะ หน้า เฟซบุ๊ก ก็ไม่เคยลงไม่เคยลงไม่เคยลงว่าไปเที่ยวไปกินข้าวไปดูหนังไปอะไร มันไม่ให้ใครรู้เลย รู้ทีเดียวคือ การ์ดแต่ง <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นท่านน่ะถ้าเป็นทุกคนน่ะ งานแต่งขนาดนี้ไม่เปิดเผยไม่เปิดเผยกันเลย อะไร เป็นการงงงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะรู้นะฮะพรุ่งนี้ก็จะรู้ คุณดาครับสวัสดีครับคุณแม่นิดานะครับสวัสดีครับอาจารย์กดติดตามไว้นานแล้วถ้า หน้าปกเดิมสีขาวก็จะแจ้งเตือน หน้าปก เดิมกระดิ่งใช่ป่ะฮะกระดิ่งใช่ไหม คุณแม็กปีศาจบอกว่าแอบซุ่มนะปีศาจแดงนั่นไงสี่สี่สามสี่สาม มีปีศาจแดงครับเพจจากปีศาจแดงครับเขาส่ง ข้อความมายินดีกับ กับบอลไทยด้วยนะ เนี่ยผมออกไปเนี่ยผมลงเนี่ยผมไป ผมไปตามดูแต่ข่าวบอลไทยฮะ เม้นจากต่างประเทศไปดูเขา มันแบบอารมณ์นั้นไปเลยอ่ะ <laughs> มีความสุขนะ นะขอบคุณมากครับเนี่ยนะไม่ถึงร้อยลงมาหกสิบหกคนแล้วนะครับ สองร้อยเก้าสิบแปดนะครับขอบคุณมากครับนะขอบคุณมาก คุยยังไงคนก็จะดูฮะ หรือจะด่าคนจะดูนะ เพราะว่าช่องผมไม่มีคนเห็นครับคนเห็นเท่านี้นะครับนะฮะ เราก็ต้องทำใจเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอื่นหลังจากนี้ไปนะฮะผมจะทำคลิปอื่นนะครับเพราะว่าลุงป้าไม่มีอ่าต้องเว้นไว้เยอะๆ ลุงป้าก็คงไม่มีเรื่องอะไรแล้วอะนะครับ กระดิ่งครับอ๋อกระดิ่งถ้ากดไม่ กดให้เป็นสีดำไม่ได้แล้วมันแพบไปแพบมาเนี่ยให้ยกเลิกติดตามเลยนะครับกดยกยกเลิกติดตาม จากนั้นเราก็กดติดตามใหม่ YouTube มันจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ว่า มันเหมือนกับว่าได้เข้ามา ติดตามช่องนี้ใหม่นะครับดังนั้นเราไปกดกระดิ่งก็ดำ ดำทันทีเลย นะครับ ก็ขอบคุณมากครับนะจะดำทันทีเนาะนะครับ <coughs> นะฮะ คุณลูกค้า เอ เอส ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับนะฮะ ครับพอเราไม่มีเรื่องที่จะ พูดคุยอะไรมันมันก็ไม่มีเรื่องจริงนะนะครับก็จะติดตามนะครับวันนี้ลุงป้าเองเขาก็ทำ ทำงานของเขาต่อ <laughs> มีมีบ่าวมืดมาด้วยบ่าวมืดถูก อ่าถูกลุงเผาอยู่เรื่อยเลยนะ วันนี้ก็บ่าวมืดก็มาทำนะฮะ <laughs> นะ อ่านะฮะนอกนั้นก็มีอะไรนะก็เห็นกินข้าวนะลุงป้าก็อยู่กันปกตินะครับดังนั้นสาบานได้นะครับว่าพวกเราจะไม่ยอมรับคนที่มาทำให้ลุงป้า อ่า ผิดใจกัน ครับ อย่างที่ผมทำคลิปไปนะครับว่า พวกเราก็รักของเรานะ เราก็รักของเรา เราก็ติดตามเรื่อง จนกว่าศาลจะตัดสินเป็นที่สุดก่อน ที่เหลือค่อย ถ้าใครจะปลีกวิเวกกันไปเลยหรือ อ่าไม่ได้ติดตามแล้วก็ไม่เป็นไรครับ เพราะนั่นคือเป็นความสบายใจแล้ว หรือที่สุดแล้วลุงจะต้องเข้าคุกหรืออะไรเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว หรือที่สุดแล้วลุง พ้นมลทินอยู่อย่างงด
ก็บอกว่า
เสียงหายแล้วเสียงหมดแล้ว
หาเสียง
นะฮะ อ่ะรู้ เอออันนี้มาไวเห็นไวเห็นเห็นไว นะฮะ เสียงมาไวนะครับ คุณปวีณาเสียงหายครับเอามาแล้วนะมาแล้วนะครับ แล้วก็จะอยู่กันไปนะฮะแบบนี้นะครับ เมื่อไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็จะทำตามที่ลุงแนะนำตั้งนานแล้วก็คือให้ไปทำ เรื่องอื่นๆ ให้ไปทำเรื่องอื่นๆได้แล้ว นะครับแต่อย่าลืมติดตามดูลุงป้าแต่พวกเรา ก็จะหันไปทำเรื่องอื่นๆ ตอนนี้เรื่องบอลกำลังมาก็ ฝากดูด้วยนะครับฝากดูไม่ว่าอาจารย์จะทำอะไรก็ฝากดูนะครับ นะครับ นะก็คง เราก็ต้องคอยดูว่าใครจะมาทำลายลุงป้าอีก นะ ตอนนี้ใครที่มี มีผลเกี่ยวข้อง ก็คงรู้ตัวหมดแล้วนะครับก็ปรับปรุงตัวเองให้ถูกต้อง นะครับ ส่วน เมื่อไม่มีเรื่องทำลายลุงป้าเมื่อไม่มีเรื่องทำลายลุงเมื่อไม่มีเรื่องทำลายกันเองภายใน การที่ลุงพูดอย่างนี้มันก็จะทำให้เกิดผลดี พิสูจน์ความรักจาก น้องนาทีน้องทีก็จะทำในสิ่งที่เป็นไปอย่างที่ ลุงป้า อยากให้เป็น ถ้า น้องนาทีทำตามนั้นก็แสดงว่าน้องนาทีรักลุงป้าจริงๆมันก็จะเป็นผลดีในที่สุด อ่าจะเป็นผลดีในที่สุด ก็เกิดความชัดเจนจริงๆลุงควรพูดให้มันชัดเจนตั้งแต่แบบนี้นานแล้ว นะครับเพราะว่าลุงอาจจะไม่กล้าพูด จะเกรงใจ ลุงก็อึมอึมอ้ำอ้ำมานานแล้ว มันก็มีที่สุดในบางเรื่องก็มีที่สุดของที่สุด ดังนั้นมันก็จะเป็นผลดีนะครับบางอย่างมันถึงที่สุดแล้วมันก็จะตูมขึ้นมามันก็จะเป็นผลดีถ้าไม่เป็นผลดีคือมันถึงที่สุดแล้ว ถ้านาทีไม่ทำตามอย่างที่ว่าก็แสดงว่านาทีไม่ได้รักลุงป้า ดังนั้นนาทีต้องทำตามนั้นเพื่อแสดงความรักลุงป้าตามนั้นมันก็ทุกคนจะมีขีด มีขีด มีข้อจำกัดของตัวเอง ส่วนคนที่เอาอะไรไปทำนั่นทำนี่ลุงก็บอกแล้วว่า ลุงก็คงไม่ให้ความสำคัญหรือไม่ได้ เชื่อใจใครในเรื่องนั้นอีกแล้ว มันก็จะเป็นผลดีต่อไปว่าลุงก็ต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นมันก็เป็นผลดีอีก ดังนั้นทำให้เห็นว่าลุงกับป้ายังรักกันอยู่ ไม่มีใครมา ทำให้สองคนนี้แยกจากกันหรือเกลียดกันมันก็เป็นผลดีอีกเพราะในที่สุดของปัญหามันก็จะเห็นความเขาเรียกว่าวิ มีโอกาสในวิกฤตนั้น ลุงป้าก็จะ สามารถพูดออกมาให้สังคมรู้ว่าลุงรักป้าป้ารักลุง หรือคน ว่าลุงป้าอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ ลุงก็จะได้ตระหนักป้าก็จะได้ตระหนัก ก็จะได้รักกันมากขึ้นเพราะสามารถพูดต่อสาธารณะ ทั้งที่อาจจะไม่เคยพูดมาพอมีปัญหานี้ก็คือพูดต่อสาธารณะ เห็นไหมฮะมันก็จะมีจุดดี ที่สุดของที่สุดมันจะมีจุดดี แน่นอน ส่วนพวกเราก็จะพยายามผ่องถ่ายพยายามไม่เอาปัญหาใดๆมาเพิ่มอีก เพื่อแสดงว่าเรารักลุงป้าเมื่อลุงป้าถึงที่สุดแล้วทุกคนก็จะค่อยๆลด สิ่งเหล่านั้นลงเรื่อยๆเพราะคำว่ารักลุงป้า มันจะนำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเราหยุดทั้งหมดแล้วก็ลุงป้าก็ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วมีคนพยายามบอกว่าลุงไม่รักป้า ป้าไม่รักลุงป้าจะทิ้งลุงแบบนี้ในที่สุดทั้งสองคนก็มาแสดงให้สู่สาธารณะได้เห็น มันก็จะผูกมัด ความรักหรือความตระหนัก ว่าทุกอย่างมันเริ่มจะเป็นปัญหา แต่เมื่อทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วเราใช้คำว่าในที่สุดก็ผ่านไปได้ ปัญหาเปราะนี้ก็แก้ไปได้ นะฮะปัญหาเปราะนี้ก็แก้ไปได้ ส่วนคนจะมาแยกแยะลำเรื่องไหนๆมาว่าก็ผมเชื่อว่า เขาก็จะมีปัญหาส่วนตัว ส่วนยูทูบเบอร์ส่วน เอฟ ซี ที พี ทั้งหมดที่กำลังสับสนวุ่นวายในชีวิตอยู่ตอนนี้จะรักใครดีจะตามใครดีจะเกลียดใครดี ก็ค่อยๆใช้สติปัญญาให้มากก็ผ่านพ้นไปได้ นะครับ ก็จะเข้าสู่รูปแบบเดิมคือ เขาเรียกว่า สงบ สุขทุกอย่างสงบ ยกเว้นยูทูบเบอร์นะครับคุณก็จะต้องอยู่ อาจะคุณจะอยู่แบบไหน คุณจะอยู่แบบไหน ดังนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผมนะครับ ก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็จะเป็น ประโยชน์หรือไม่มากก็น้อยนะครับถ้าสิ่งที่พูดไปไม่ได้ เป็นที่น่าพอใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะที่มาเป็นกำลังใจนะฮะขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> เบื่อ เบื่อแตนทำรังแล้วต่อย ต่อย ต่อยแต่กัน <laughs> นะโอเคครับขอบคุณมากนะขอทุกคนมีสติมีความคิดสร้างสรรค์ให้เยอะๆเราก็จะอยู่กันได้อย่างมีความสุขนะครับผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ อาจจะพยายามสี่ทุ่มอาจจะเจอกันสี่ห้าทุ่มเนาะนะครับ บ๊ายบาย